นู่นนะครับ ตรงนู้นมีวัวด้วย วิวสวยมากครับ ดูครับ มีภูเขาหินปูนตรงนู้นครับ เจ๊สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับเราจะพากาก้าไปเที่ยวอีกแล้วครับ พากาก้าไปเดินเล่นริมอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ไปไปกัน เย้ ทักทายหน่อย ยูฮู สวัสดีฮะ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ เออ <laughs> มาไปกันครับชู
Few moments later.
โอ้เพื่อนๆครับเนี่ยครับ เรามาถึงแล้วครับ เราอยู่กับกาก้า นี่ นี่ ไปกาก้าพาเที่ยวสันเขื่อนหน่อย ไปทางนี้ มา นี่ครับวิวสวยมาก ให้กาก้าพาเที่ยวสันเขื่อน <laughs> นู่นนะครับ ตรงนู้นมีวัวด้วย วิวสวยมากครับ ดูครับ มีภูเขาหินปูนตรงนู้นครับ ก้ามานี่แล้ว กาก้า นี่ นี่แล้ว กาก้า กาก้า เป็นไง ฮะ ชอบไหม มานี่แล้ว วันนี้ครับอากาศเย็นสบายครับ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ภาคเหนือก็เริ่มอากาศที่จะเย็นขึ้นมาแล้วครับ อุณหภูมิก็น้อยลงนะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติมากๆครับ เด้อ <laughs> เป็นไงกาก้า ดมอะไรครับ กาก้าดมอะไรครับ นู่นข้างล่างมีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่ง น่ะข้างล่างอ่ะมีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่ง สำหรับวันนี้ครับ ก็เราก็มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำนี่กันก็เต็มอิ่มแล้วครับ ก็เริ่มจะใกล้จะมืดแล้วครับ ก็เดี๋ยวคงต้องกลับแล้วนะครับ ผมกับกาก้านะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ กาก้าไม่รอผมเลยไป กาก้า ชมวิว